เป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหม ใครจะทำน้ำแข็งใส เด็กหนุ่มๆมันทำกัน กลุ่มเต็มเลย ไม่กล้าถ่ายรูปเขา อีพ่อหมูมันมองอยู่ นี่ดูหน้ามันดิ อันนี้อ่างน้ำกลางทะเลเขาเจาะไว้ ไว้สำหรับคนที่จะตกปลาหรือว่าว่ายน้ำ การขี่จักรยาน Because it's quite fun. Can have like make fire in the middle.
Yeah.
<laughs> Thank you. น้ำแข็งมันโดนหินไง มันก็เลยแตก เวลาน้ำทะเลมันแบบว่า มันเซาะมา มันก็เลยทำให้แตก มันจะเป็นแบบเฉพาะปูดๆเฉพาะไอ้หินนี่แหละ นี่มีน้ำอีหมูเกือบตกเลย Have like a stone there. <laughs> คนก็จะเดินห่างๆกัน อันนี้หินก้อนใหญ่หน่อยมันก็เยอะขึ้นมา เป็นชั้นๆๆๆอันนี้เกาะคาสิโนอ่ะนั้น อันนั้นบ้านคาสิโน ส่วนมากมาดามที่จะมีตังค์จะเข้าคาสิโน แม่หมูตังค์ไม่พอค่ะ เกาะจนเดินรอบๆเกาะแล้วบ้าน คือเกาะเล็กสุด ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน เขาจะมีบ้านอยู่แค่สามสี่หลังเกาะเนี้ย ไม่ มันคงหาซื้อไม่ได้แล้วแหละ ทะเลกว้างใหญ่ไพศาล นี่เรากำลังจะไปหมู่บ้านคนรวย นี่ก็จะแบบว่าบ้านก็จะสวยนิดนึง จะราคาแพง เพราะบ้านใกล้ทะเลเลย ติดทะเลเลย เป็นบ้านส่วนตัวด้วย ไม่มีปัญญาค่ะ บ้าน millionaire บ้านในฝัน <laughs> ติดทะเลมองเห็นทะเลด้วย เดินลอดใต้สะพาน นี่คือสะพานที่เคยถ่ายรูปเป็นประจำ ก็มีเมือง เดินกลางทะเลอีกฟากหนึ่งของบ้าน เห็นปะ คนก็จะเดินบนสะพาน ก็จะมีแบบ ให้ดูน้ำแข็ง เวลาที่เราเอาออกมาแล้ว มันก็จะเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย เนี่ย หิมะ ก็เหมือนทรายบ้านเราอะแหละ เขาตกปลา ก็จะมีสว่านด้วย